ไงทิมมี่ สบายดีไหม ของขวัญ เอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันไอเด็กน้อยมานี่เลย วันนี้ฉันจะดูแลนายดีเป็นพิเศษ จริงเหรอครับ ไม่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 
ไม่
อืม นมอีกแล้วเหรอ ใช่ อ่ะ เอาไปกินเลยเอ้ย แล้วก็อึแตกเหมือนเดิมเนาะ เข้าใจไหม เอาละก็ได้เวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สเหมือนเดิมนะ เด็กคนนี้นี่ What the heck
หา
เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปบ่ได้
มาอยู่ดีได้ไงเนี่ย
เฮ้อมาอยู่นี่นี่ เฮ้อสงสัยฝันไป และเช้านี้ดูคลิปอะไรล่ะ ให้ตายสิ เฮ้อเหนื่อยใจ เข้าห้องน้ำไป เข้าไป เข้าไป bye bye วันนี้ปิ้งแซนด์วิชดีกว่า ฮ่าฮ่า ได้เวลาใช้มันเลยสิ
บัดเบาสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ลงไปก่อนดิ ไม่รอด นายคือทางของฉัน นายถูกสะกด นายต้องจบไม่สวย ไม่ ตาย